กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนลงนามความร่วมมือผลักดันการจัดการบรรจุภัณฑ์อย่างยั่งยืนผ่าน Aluminium Loop Model เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนและมุ่งสู่เป้าหมาย Net Zero ของประเทศโดยจะมีการพัฒนาระบบการจัดการบรรจุภัณฑ์เครื่องดื่มอลูมิเนียมแบบครบวงจรตั้งแต่การผลิตการบริโภคการคัดแยกการเก็บกลับไปจนถึงการรีไซเคิลโดยใช้กลไกแบบจำลองการรีไซเคิลวงจรปิดที่โปร่งใสและตรวจสอบได้
ครับก็จริงๆแล้วไอ้การการลงนามบันทึกความร่วมมือนะครับเรื่องเกี่ยวกับ อี พี อาร์ แล้วก็เรื่องการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยจริงๆเราก็ทำงานร่วมกับทั้งภาครัฐนะครับแต่ว่า ของเดิมเนี่ย จริงๆแล้ว มันหมดอายุก็คือปีนี้แหละแล้วก็อันนี้เป็นของใหม่นะครับแต่แต่เดิมเนี่ยเป็นกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับปัจจุบันก็เป็นกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมนะครับ หลังจากเนี่ยหนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบวกไปอีกห้าปีนะครับความร่วมมือนะครับ ก็จริงๆทำร่วมกับทางสมาคมนะครับบรรจุภัณฑ์ ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีทางมูลที่ สาม อาร์ นะครับแล้วก็จะมีภาครัฐก็จะมีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับกรม ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกรมควบคุมมลพิษแล้วก็กรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็ภาควิชาการก็จะมีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์จริงๆแล้วเราก็เป็นการดำเนินงานต่อเนื่องนะครับจะได้ไร้รอยต่อนะครับในการขับเคลื่อนงานด้านบรรจุภัณฑ์รีไซเคิลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอลูมิเนียมซึ่งมันก็จะตอบสนองต่อเป้าหมายการเป็น Net Zero ของประเทศไทยนะครับ
ก็เสริมท่านรองอธิบดีนะคะ วัตถุประสงค์เป็นไปตามที่ท่านรองพูดนะคะจริงเป้าหมายใหม่นะคะก็ มันเป็นการต่อยอดจากภาพเดิมภาพเดิมเนี่ยเราเมื่อห้าปีที่แล้วเราบอกว่าจะทำยังไงเพื่อให้บรรจุภัณฑ์เนี่ยสามารถที่จะผลิตออกมาแล้วก็ รีไซเคิลได้จริงๆแล้วเราวางว่า infrastructure ของบรรจุภัณฑ์ประเภทแต่ละประเภทเนี่ยไม่เหมือนกันอันนี้ กลุ่ม จะเรียกว่ากลุ่มสมาพันธ์ของอลูมิเนียมแล้วกันนะคะก็มีความรู้สึกว่าตัวเองมีความพร้อมนะคะก็เลยวาง infrastructure นี้แล้วก็ลองทำดูนะคะเริ่มต้นจากการที่เก็บกลับยังไงเราเราคงเห็นโครงสร้างของประเทศอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าพี่น้องซาเล้งนั้นเก็บกลับมาแล้วเอากลับมาเป็นกระป๋องใบใหม่ได้หรือไม่ไม่มีใครทราบนะคะซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นภาพเดิมพอภาพใหม่อะค่ะจะมีเป้าหมายใหม่นะคะอย่างที่ท่านรองได้พูดไปก็คือว่าเป้าหมายเป้าหมายของใหม่เนี่ยจะเป็นสามเรื่องใหญ่ๆด้วยกันอันที่หนึ่งเนี่ยพรบตอนนี้กำลังร่างอยู่ก็คือ climate change นะคะที่ทางกระทรวงทรัพย์ก็กำลังดูแลอยู่ก็คือ ถ้าวันนี้เนี่ยเรามี carbon barrier จากทาง ซี แบม หรือว่า อี ยู เนี่ยเข้ามา คำถามก็คือว่าแล้วประเทศไทยเราเนี่ย จะมีไหม ซึ่งก็ต้องเรียนตามตรงว่าทางกรม Climate Change นะคะ ก็มีนโยบายตรงนี้ว่าอยากจะมี Thailand ซี แบม เราก็เลยกำลังคิดว่า Infrastructure ของกลุ่มอลูมิเนียมเนี่ยค่อนข้างจะมีความพร้อม แล้วก็อลูมิเนียมเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่เข้ากรอบ ซี แบม ด้วยนะคะ ก็เลย คุยกันแล้วก็ เอาข้อมูลเหล่านี้ค่ะมาเป็น support นะคะให้กับทางกรม Climate Change นั่นคือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองก็คือจริงๆอย่างที่เรียนไปอะค่ะว่าเรื่องของ Infrastructure ในประเทศไทยนั้นเนี่ยมันบางทีเราไม่ได้คุยกันอยู่กันคนละหย่อมนะคะ ก็เลยเรียนเชิญทางภาควิชาการ คือทาง วีกรีนของทางเกษตรศาสตร์ แล้วก็ทาง เรื่องของการจัดการขยะนะคะทางจุฬาซึ่งอาจารย์กุ๊กเนี่ยก็ค่อนข้างมีความชำนาญ ก็เลยมาร่วมมือกันนะคะอีกรอบหนึ่งว่าจะทำระบบแบบนี้ให้มันเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งได้จริง เรื่องสุดท้ายค่ะ เมื่อกี้คงได้เห็นอยู่ในวีดิทัศน์ วี ที อาร์ แล้วนะคะ ก็คือเรื่องของการจัดการในพื้นที่ ต้องยอมรับค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยหรือที่ตอนนี้ภาษาที่เรามักจะใช้กัน แล้วก็อยู่ในงาน เอส เอ็กซ์ ด้วยก็คือ adaptation เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่าย มันมีความเชื่อ มันมีความรู้สึก มันมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่าง มันเป็นนิสัย มันเป็น norm นะคะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงได้ง่าย ฉะนั้นเนี่ยหลักการรอบนี้ค่ะ เราจะทำยังไงที่สิ่งที่เราฝันเอาไว้ว่าสิ่งแวดล้อมมันจะดีขึ้น climate มันจะลดลง เราต้องช่วยกัน นั่นคือการวางกลยุทธ์นะคะว่าเดี๋ยวตอนนี้เขามีอันนึงที่กลยุทธ์ที่เขาชอบใช้กัน เราเรียกว่าเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม คือคนเราอยู่ด้วยปากด้วยท้องนะคะ ต้องอิ่มก่อน แต่ว่ามันจะมาร่วมกันได้ยังไง เศรษฐศาสตร์ก็ต้องมานะคะ ท้องก็ต้องอิ่ม แต่พฤติกรรมก็ต้องเปลี่ยนค่ะ ก็น่าจะเป็นวัตถุประสงค์ใหญ่ จากนี้ไปเข้าใจว่าทางกระทรวงทรัพย์อะค่ะ คือจริงๆก็เมื่อกี้ท่านปลัดก็พูดไปแล้วก็คือว่า คงจะเป็นการจัดตั้งคณะทำงานร่วมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ็ม โอ ยู เป็นกรอบใหญ่ คณะทำงานร่วมนี่ก็จะแบ่งออกเป็นโมดูลโมดูลด้วยกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงจะมีการพูดคุยกันก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นทาง
กรม
กรม Climate Change นะคะ จะเป็นฝ่ายเลขานะคะ
เลขา
แล้วก็อาจจะมีมูลนิธิ สาม อาร์ ที่เป็นผู้ช่วยเลขา แล้วก็ขับเคลื่อนไปด้วยกันค่ะ
ขยายความร่วมมือผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราต้องการที่จะอย่างที่ พี่หน่อยท่านได้พูดนะฮะว่า เมื่อเราทำงานเป็นรูปธรรมนะครับเราทำงานลงสู่ท้องถิ่นนะครับเราก็สามารถที่จะเอารูปแบบนี้ไปขยายให้เกิดผลสัมฤทธิ์ได้ทั่วประเทศนะครับคือตอนนี้เนี่ยคิดว่า เรามีความพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทรัพย์เองกระทรวงมหาดไทยนะครับภาคธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับเรื่องรีไซเคิลอย่างที่พี่หน่อยท่านได้พูดนะแล้วก็มีภาควิชาการที่จะมาคอยสนับสนุนงานด้านวิชาการในการรีไซเคิลต่างๆพวกนี้เนี่ยเราคิดว่า เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้เนี่ยสามารถที่จะสร้างนะครับ Impact ในวงกว้างนะครับให้กับการบริหารจัดการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยบรรจุภัณฑ์ที่เป็นการรีไซเคิลเนี่ยในในวงกว้างได้
ก็ในมุมของภาคเอกชนนะคะ จะเห็นได้ว่าวันนี้ความร่วมมือ เราไม่ได้มองแค่มุมกว้างอย่างเดียว แต่เรามองในเขาเรียกแนวดิ่ง แนวดิ่งคืออะไร จะเห็นได้ว่าแบรนด์ต่างๆ คือเป็นผู้ประกอบการระดับ ประเทศนะคะ ระดับ เอ่อ จะใช้คำว่าสากลเลยก็ได้ ฉะนั้นเนี่ยมุมมองคือเราไม่ต้องการให้เกิดผลกระทบกับใคร จริงๆแล้วเมื่อการทำงานนะคะ ด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยทุกคนตระหนักอยู่แล้ว แต่คำถามก็คือว่าพอตระหนักแล้วเนี่ยเวลาจะทำเนี่ยใช้เงินมากน้อยแค่ไหน เมื่อมีผู้ได้ย่อมมีผู้เสีย ฉะนั้นเนี่ยการชั่งน้ำหนักหรือการทำงานในเชิงลึกนะคะ เราต้องทำงานมากขึ้น แล้วคราวนี้จะเห็นได้ว่า คนที่เยอะหรือองค์กรที่เยอะไม่ได้มาเพื่อว่าต้องการให้เยอะ แต่มาเพื่อต้องการที่จะทำกันจริงๆ และร่วมลงมือกันจริงๆนะคะ การขยายผลเนี่ยก็คง เอ่อ เมื่อกี้ท่านรองเอพูดไปแล้วว่า เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ต่างๆนะคะ โมเดลก็เหมือนกัน การใช้โมเดลหรือว่าการใช้หลักการ การใช้ แนวปฏิบัติในแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าหลักทั้งหมดเนี่ยค่ะ ก็ เอ่อ จะเข้าสู่กระทรวงทรัพย์ แล้วก็
ครับ
ความร่วมมือของกระทรวงมหาดไทยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องสำคัญมากใน ในการทำงานเชิงพื้นที่ค่ะ
ตั้งเป้าคืออย่างที่ตามวัตถุประสงค์นะว่าเราต้องการที่จะอย่างน้อย ข้อมูลนะเป็นสิ่งที่สำคัญครับอย่างที่ทางพี่หน่อยได้พูดนะว่าอีกหน่อยเนี่ย มีการบังคับใช้ ซี แบม นะครับข้อมูลสำคัญและอลูมิเนียมก็เป็น หก หนึ่งในหกสาขาอุตสาหกรรมที่มีผลกระทบนะครับถ้าเราจะต้องส่งออกนะครับในทางกลับกันนะครับในภายใต้ร่างพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเราก็จะกำหนดในเรื่อง ซี แบม ไปด้วยนะครับแล้วก็ อีกอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าการที่ทำอย่างไรเราจะส่งเสริมนะครับไอ้เรื่องไอ้อลูมิเนียมลูปเนี่ยให้มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแท้จริงนะครับ แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยคิดว่าการดำเนินงานในด้านนะครับการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมนะครับอย่าง เรามีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งมาเนี่ยเราใช้อาจจะใช้อลูมิเนียมเนี่ยทดแทนพลาสติกนะครับในบางส่วนนะครับในพื้นที่ ชายฝั่งนะครับมันก็จะสามารถที่จะช่วยนะครับลดนะลดผลกระทบที่มันเกิดจากการใช้พลาสติกตามแนวชายฝั่งได้ด้วย
ก็แต่ทั้งหมดนะคะก็คือเอ่อต้องค่อยๆปรับนะคะบางพื้นที่ก็อาจจะเอ่อเหมาะกับอย่างหนึ่งนะคะบางพื้นที่ก็อาจจะไม่เหมาะกับอีกอย่างหนึ่งอันนี้อันนี้ก็ค่อยๆ
ครับ
adapt กันไปค่ะเรื่องของการทำงานด้านสิ่งแวดล้อมหรือการปรับตัวไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ข้อมูลสำคัญมากค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาเราทำงานเรามักจะเห็นเราไปปลูกต้นไม้เราเคยไปปลูกป่าชายเลนกันตั้งแต่สมัยลูกยังห้าขวบ
ครับ
ตอนนี้ลูกจะสามสิบอยู่แล้วนะคะก็ยังปลูกอยู่เลยแหล่งเดิมนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าเราปลูกเพราะว่าเราอยากปลูกแต่ว่าเราไม่ได้คิดว่าเขาจะเติบโตไปยังไงจริงๆแล้วคล้ายๆกันค่ะข้อมูลความจริงคือเป็นเรื่องที่ต้องเอามาวิเคราะห์ฉะนั้นเนี่ยจากจุดเริ่มต้นนี้ค่ะมันคือการทำข้อมูลก่อนนะคะให้ให้เกิดผลผลิตจริงๆให้มีประสิทธิภาพจริงๆแล้วเราจะเอาสิ่งเหล่านี้ค่ะมาคุยกันมาวิเคราะห์กันหลังจากนั้นเนี่ยก็จะค่อยๆดำเนินการในแต่ละพื้นที่นำร่องนะคะและผลักดันสำคัญที่สุดค่ะเรื่องบางเรื่องเนี่ย volunteer สู้ไม่ไหวจริงๆต้องต้องยอมรับนะคะอันนี้ต้องขออนุญาตท่านรอง
ถูกครับถูก
อาจจะจำเป็นจะต้องใช้กฎหมายฉะนั้นในระยะนี้ของทุกคนคือการเตรียมตัวเพื่อที่จะรองรับสภาพจริงๆว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเราดิ้นรนกันเพื่อเฮ้ยเราจะต้องดีขึ้นแล้วโลกสวยหรือความสวยงามในโลกในประเทศไทยเรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมีผลกระทบกับสภาพภูมิอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปโดยสรุปก็คือว่ามันคือการเตรียมตัวค่ะคนทุกคนที่มาณวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณมากๆคือภาคของการเตรียมตัวจะทำยังไงเพื่อที่จะปรับตัวเองข้อมูลสำคัญค่ะการเตรียมตัวการปรับตัวนะคะและคิดว่าหลังจากนี้ที่เราอายุมากขึ้นอีกสักสิบปีสักสิบห้าปีข้างหน้าวันที่สองพันห้าสิบไม่รู้เราอายุเท่าไหร่ท่านรองทุกอย่างมันน่าจะดีขึ้นจากกว่าภัยพิบัติที่เรากำลังเผชิญอยู่ทุกวันนี้
ก็จริงๆแล้วเนี่ยการทำงานนะครับก็ท่านท่านก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าเราทำงานร่วมกันนะครับรัฐเองเอกชนเองนะครับภาคการศึกษาภาคประชาสังคมทำงานร่วมกันนะครับมันก็เป็นจุดที่แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยได้ก้าวไปอีกระดับหนึ่งนะครับเราไม่รู้แหละว่าข้างนอกภายนอกโลกเขาจะทำอย่างไรหมายถึงว่าภายนอกประเทศเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับแต่ว่าเราก็มีเป้าหมายร่วมกันนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับร่วมกันลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนแล้วก็รวมถึงพวกเราทุกคนด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยการที่สร้างความตระหนักในทุกภาคส่วนนะครับเราอยากจะฝากไปในกับสื่อต่างๆนะครับว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆที่จะสร้างให้ประเทศไทยนะครับเป็นสังคมที่อยู่แบบยั่งยืนนะครับแล้วก็มีการปรับตัวนะครับกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเนี่ยได้อย่างมีความมั่นคงในอนาคตเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรา มุ่งหวังไว้ว่าจะให้ประเทศไทยเราก้าวไปสู่ เศรษฐกิจและสังคมที่มีความยั่งยืนในอนาคตต่อไปครับ